สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอาร์ตครับ
ผมแม็กนะครับ
วันนี้เราสองคนจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของวิธีการสร้าง Booking
ครับผม
ใน Office สามหกห้า Business Premium
พรีเมียมใช่ครับ ต้องบอกว่าไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากเลยครับพี่อาร์ตไม่ต้องทำเว็บเป็น
อืม
ไม่ต้องเขียนโปรแกรมเป็น
อืม
ไม่ต้องเขียนอะไรแบบทำระบบ
อืม
flow ต่างๆ เป็นเรามีสำเร็จรูปให้ใช้งาน
เล่าก่อนดีกว่าว่า Booking มันเอาไว้ทำอะไร
จริงๆต้องบอกพี่อาร์ตว่า เวลาดำเนินธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับคิวเนี่ยสำคัญมาก
จัดคิวเหรอ
ใช่ครับผม
อ่า อย่างเช่น สมมุติว่า
ก็ง่ายๆ เช่นอย่างเคสนี้ก็คือเรามีร้านที่ว่ารับตัดขนสุนัขขนแมวน่ารักน่ารักหรือฝากเอาไว้
อืม อ๋อเหมือนเอาเอาเอามา grooming อ่า
ใช
หรือบาง่ทีเราเห็นธุรกิจประเภทที่โรงแรม
ใช่
โรงแรมน้องหมา
ครับผม
อ่าโรงแรมน้องแมวอย่างเงี้ยนะฮะ
แบบว่าสมมุติว่าต้องไปเที่ยวต่างประเทศ แต่เราเอ้ยจะเป็นห่วงน้องหมาน้องแมวว่าจะทำยังไงดี
อ่า
ก็เราก็สามารถทำธุรกิจพวกนี้ได้
อืม
ซึ่งถ้าโดยสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องแบบว่าโทรเข้าไปจัดคิวต่างๆทั้งหมดเนี่ยจะถูกเป็น
อ่า ครับ
manual หมดเลยครับพี่อาร์ต
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งพอเราใช้ตัว Booking ของ Office สามหกห้า Business Premium ทุกอย่างจะเป็นระบบครับพี่อาร์ตแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อกับเรื่องของอีเมล
อืม อืม
เรื่องของ Calendar ลิงก์กับตัว
อืม อืม
Mobile Device ของทางเจ้าของที่ทำธุรกิจตัวนี้ด้วย
อ่ะเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าตัวฟีเจอร์ Booking ใน Office สามหกห้า
ครับ
เนี่ย มันจะมาช่วยให้กับธุรกิจในแง่ของการบริหารจัดการคิว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ จะช่วยในแง่ของลูกค้าที่มารับบริการเนี่ย
ใช่ครับ
สามารถที่จะทำ Booking เข้ามาได้เลย
เพราะข้อดีครับพี่อาร์ต
ทำจากแอปมือถือได้เลย
ใช่ครับพอกดเข้าไปในอย่างสมมุติว่าเคสนี้คลินิกเนี้ยมีมีมีทำในเรื่องของ Facebook Fanpage ไว้ใช่ไหมครับ
อ่า ครับผม
ก็สามารถทำการ add ปุ่มเข้าไป แล้วคลิกเข้าไปปุ๊บ
ครับผม
มันจะเห็นเลยครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย
ครับ
การตัดขนหมาขนแมวมีคิวว่างตอนไหนหรือ
อืม อ๋อ
การที่จะฝากน้องหมาน้องแมวไว้ตอนที่ต่างประเทศเนี่ย
อ่า อืม
มีคิวมีห้องว่างหรือเปล่าเพราะว่าในระบบมันสามารถดูทุกอย่างได้หมดเลย
อืม แล้วมันจะเตือนเข้ามาที่เจ้าของธุรกิจไหมอะ
ในในมือถือมันจะมีแอป Microsoft Booking ด้วยครับก็สามารถดาวน์โหลดใน
ครับ ครับ
Android และ iOS ก็สามารถโหลดเข้ามาปุ๊บ
ครับ
สมมติมีคนเข้ามาทำการจองคิว ไม่ว่าจะเป็นการตัดขนหมาขนแมว
อืม
หรือว่าทำการฝากน้องหมาน้องแมวเนี่ยมันจะเด้งมาที่ตัวโทรศัพท์เลยครับแล้วก็ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยครับพี่อาร์ตเวลาเปิดแอป
อืม ครับ ฮะ
Booking มาในฝั่งของเป็น Windows Device นะครับหรือตัว
อืม
Mobile App ก็จะเห็นเรื่องของตอนนี้วันนี้มีคิวเข้ามากี่คิวแล้ว และคิวเนี่ย
อืม
staff คนไหนในในธุรกิจเป็นคนดูแล แล้วก็จะบอกรายได้ด้วยครับพี่อาร์ตซึ่งดีมากไหมครับว่าพี่อาร์ตสามารถเปิดแอปเข้ามาดูปุ๊บเห็นรายได้แล้วว่าตอนนี้เรามีรายได้เท่าไหร่
ว่างอ่า ครับครับ อ่า อ๋อเหรอเหรอ